เมื่อคืนฝนตกมากก็เลยนะได้แมงเม่า วันนี้น้องปรัดนะครับจะทำคอนเทนต์เรื่องของ แมงเม่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะฮะ
จะรีบจังเลย
โอเคสักครู่นะฮะ ต้องทำให้สุกก่อนนะฮะต้องคั่วให้มันสุกก่อนฮะน้องปัดฮะน้องปื้ม แมงเม่าฮะ โอ้โหเดี๋ยวเรา
ชอบล็อบดักโก้
อ่า เดี๋ยวเราจะทำการคั่วแมงเม่านะฮะ โอเคไหมปื้ม
ไม่เอามา
ปื้มครับ ว้าว แมงเม่าบินเข้ากองไฟ
โหจะกล้าเนาะ อร่อยนี่ยกให้นี่เถอะไม่อร่อยนี่ยกให้คนอื่น
อ่าเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวยายคั่วให้กินมาแล้
ใคร
ว
คนนั้นแหละ ทำไมมัน อ่ะช่วยกันช่วยกัน
เอาปื้มนะฮะหาช่วยกันหน่อยเร็ว
ช่วยกันเร็วๆ
อ่า
ยายหนูขอยายหนูขอจับมังได้ไหม ได้ได้จับเลยใส่กระมัง
จับเลย เอาแค่พอ
มาช่วยกันนี่ช่วยกัน
แค่นี้ครับอ่าพอแล้ว
เนี่ย
กินแล้ว ว้าวเยอะๆเลยอ่ะ เอ๊ะปึ๊บอุ้ยมาแล้ว
แมงเม่า
อ่าพอแล้วลูกพอแล้วอืม
แมงเม่า
เอาละฮะตอนนี้ดูคุณยายคั่วแล้วครับยายอ้าวเพิ่มสกปรก <laughs> จับ
ไม่เป็นไรหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไปจับถังขยะ เดี๋ยวไปล้าง
ไม่เอานะลูก
จับไปแล้ว
ไม่ล้าง
ล้างมือล้างมือเลยยายครับล้างมือเลย
ล้างมือมาเลย
นี่นะฮะ น้องปัดนะครับมานี่นะครับน้องปัด นี่เป็นไง คั่วแมงเม่านะฮะ ตะหลิวครับพี่ โอ้ เอ้ยมันไม่ทำความสะอาดเดี๋ยวมันนี่ยายคนนี้นี่อันนี้นี่นี่นี่ นี่ได้โอ้โหได้จุ่มนั่งนั่นเลย แล้วเอาตะหลิวมาดูที่มีอะไรก็ไม่รู้จะมาคั่วเนี่ย นี่ตะหลิวนี่ก็มี อ่า
เอาปาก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 
ปลาน้องปลาพี่ครับ
อาจับ
เห็นไหมจับนะ แล้วครับคั่วนะครับโอ้โหแล้วครับน้องปลื้มนะทำเมนู คั่วแมงเม่านี่นะฮะ อืม
หอมไหมหอมไหม
หอมไหม
หอมไหมครับ
อ่ะโอเค
เอาใส่เท้าลูกใส่เท้า ใส่ดีๆลูกใส่ดีๆ เรียกพี่ปัดมา ฮะ
โอ้หนูหนูหนูตรงนั้นแหละหนูตรงนั้นอ๋อจะคั่วอีกเหรอ เอาละอยากมีส่วนร่วมนะฮะ
เป็นคำสอน
ปื้มอยากมีส่วนร่วมนะครับ
ที่พ่อเอาไว้
ลง โอ้โห ปื้มเก่งจังเลยนะครับตอนนี้กำลัง
ทำตัวยิ่งใหญ่
คั่วแมงเม่านะฮะท่านผู้ชมครับ เอาละครับโอ้โหน้องปื้ม
เราแบบ
ยอดเลยอ่ะ
เสมอพอเพียง
อืม
เวลาเปลี่ยนแปลงหัวใจ
พอยังอ่ะ
พอยัง
ไม่เปลี่ยนตาม
อ่ะยัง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 
ตั้งคำถามว่าฉันเป็นใคร
ครู่เรามาชมกันแล้วนะครับว่า
ฉันเคยลำบาก
พอสุกแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะดูน้องปลื้มกับน้องปราบเมธีกับเมทัศน์จะมาชิม เมทัศน์เอาละฮะ
มาถึงบ้านนี้
โอ้ยพอแล้ว
โอ้เหนื่อยไหม ตามองก็นะครับกระทะมองด้วยสิครับ เนี่ยมันกระเด็นออกจากกระทะแล้ว
อ่ะพอพอ
พอแล้ว
มาแล้ว
โหเอาฮะ เป็นไงเพิ่ม เนี่ย แมงเม่า อ่า เออแมงเม่า เม่าแมงเม่า เออแมงเม่า แมงเม่า
ฉันมีใจใฝ่คว้าความรู
แมงเม่าเฮ้ย
้ มีอนาคตดีดีที่รอ
ได้กลิ่นเลยนะฮะได้กลิ่นปีกไหม
พ่อเคยสอนเอาไว้ ฉันมาอย่าคืนเลย เคยขโมยใจ ไม่เคยขโมยใครไม่เคย รบกวนใคร
อยู่ในป่านะไม่ต้องห่วง
รอ
ของเราคั่วเสร็จแล้วนะครับเด็กๆทั้งหลายก็กำลังสนอกสนใจนะครับน้องปรัดเป็นแรกนะที่จะชิมแมงเม่า
หรือว่าหน้ามันเป็น
อ่าฮะโอ้โหไม่ใช่ผึ้งนะฮะเป็นแมงเม่านะลองชิมสิครับคนละเม็ด ชิมสิครับ
ไม่กลัวหนูกลัว
กินเบ้ากินเบ้า
อ่าชิมสิ เป็นไงฮะ ไม่รู้สิ <laughs> ไม่ต้องกลัวอะไรครับมันตายแล้วอ่าลองชิมสิปื้มจับสิ
หนูกลัวหนูกลัว หนูกลัวแม่เขาตรงเนี้ย
มันตายแล้ว
มันตายแล้ว อ่ะ
นะ
อือฮึ อ่ากินเลยกินเลย อ่าน้องปัด
กินคู่กับมาม่านะครับ
เอาละครับเป็นไงดินเป็นไง
อืมแม่หวานหวานมาก
หวานเหรอ
ใช่
แมงเม่ามันจะหวานได้ไงเนี่ยไหน น้องน้องปราบน้อง ปื้มชิมสิ